และตอนนี้นะคะเนพาเพื่อนๆมาอยู่กับจาคอนรูทใหญ่อ่าจาคอนรูทใหญ่ก็คือเฟรมอลูมิเนียมน้องเนยเรียกรูทใหญ่เพราะว่าเนยขายรถมือสองมันจะมีหลายปีผลิตนี่รูทใหญ่รูทอ AOUTE ตัวหนังสือใหญ่อยู่ข้างตะเกียบท้ายสีขาวคันนี้เนยทำสปาแล้วทำเองเลยนะคะชุดขับรุ่นนี้อยู่ที่7สปีด คันนี้ถูกเปลี่ยนยางนอกในแล้วทั้งคันนะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่จะมีคำถามว่าคุณเนยดาฮอนรุ่ดใหญ่น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เปรมอะลูมิเนียมน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ12กิโลกร,รัมค่ะอ่าคันนี้ชิปเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะซิเกิลงอยู่เลยแล้วก็ปกแคนใหม่จะสายให้ใหม่นะคะกระดิ่งแท้ดาฮอนตังเสียงหน่อย อ่าตัวนี้สีขาวสภาพสวยสนใจเพื่อนแคปรูปเข้ามานะคะอ่ะแคปรูปเข้ามาแล้วก็ส่งรายมาที่ไอดี s i k b y 1 6 8 s i k b y 1 6 8ถามสั้นๆยังอยู่ไหมเท่าไหร่ง,ง่ายๆเลยนะคะหรือถ้าเกิดสะดวกโทรศัพท์ให้จำรุ่นกับ4ีรถ บอร์0928919659 0928919659ยังอยู่ไหมจาฮอนรถใหญ่สีขาวยังอยู่ไหมเท่าไหร่นะคะมาสีบอนเงินค่ะสีอรูสีบอลเงินฟังก์ชันของดาฮอนรูทก็ยังคงคอปรับระดับได้แฮนปรับองศาได้คันนี้ชิปเตอร์ใหม่ ปอกแฮนด์ใหม่จัดซ้ายใหม่นี่คือรถที่ผ่านการเซอร์วิสแล้วจะสวยคลีนสะอาดแบบนี้นะคะเคเบิ K ้หนมีหน้าที่ทำรถมือสองให้มีสภาพที่สวยขึ้นพร้อมใช้งานนะคะเอาไปใช้เลยไม่ต้องเอาไปเข้าศูนย์ซ่อมแล้วนะคะเราทำให้แล้วบริการราคาซื้อพร้อมฟรีเซอร์วิสให้นะคะ มาสีรอนเงินอีกคันนึงค่ะชิปเตอร์ใหม่ปอกแฮนด์ใหม่แล้วคันนี้นะคะถัดมาก็จะเป็นดาคอนรูทเหมือนกันปีเก่ากว่าเป็นรุ่เล็กแต่เบาวกว่าอ่าเบาวกว่านี่คันนี้นะคะเป็นเฟร,อรมอลูมิเนียมเกียร์6สปีดร้อ20นิ้วหรือ406 พอปรับระดับได้แฮนด์ตับองศาได้คันนี้ชิปเตอร์เดิมปลอกแฮนด์เดิมนี่อะไรนะจัดสายให้แล้วนะคะคันนี้ทำสปาแล้วจ้าทำสปาแล้วสวยเนี่ยยังมีรอยอย่างเงี้ยน้องในขัดสนิมออกให้เมื่อเห็นไหมน้องายจะขัดสนิมออกให้เห็นเนื้ออลูเลยแล้วเคลือบเลย หยุดหยุดการเกิดสนิมถ <c oughs> ัดมาจะเป็นสีแดงค่ะแคปรูปนะคะแล้วก็ส่งเข้ามาในไอดีไลน์ของร้านแอสไซ์เคบายหนึนะคะมีแอสไซน์นำหน้าด้วยนะคะบางท่านถามดูตั้งนานแล้วตกลงร้านอยู่ที่ไหนเนียน้องเลย <c oughs> เพิ่งเปิดเข้ามายังไม่เคยดูเลยร้านตั้งอยู่เส้นถนนเรียบคลองสามฝั่งรังสิต นครนายกแต่ต้องเข้ามาในเส้นเรียบลองสามนะคะจากปากทางเข้ามาแค่2กิโลเมตรร้านอยู่ซ้ายมือตรงข้ามคลองเลยตรงข้ามเป็นที่ท้องนาเลยนะคะเห็นชัดๆเลยวิวดีมากเลยสีเขียวชะอุ่มเลยไม่มีต้นไม้เลยร้อนเลยเออนะมาสีขาวค่ะเ,เพื่อนสีขาว วันนี้แบบว่าพูดแบบหมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรงนิดนึงเตรียมรถเหนื่อยเล่งสปีดทำรถจริงๆอะ่ะแอบเมาหน่อยดาฮอนรุ่ใหญ่อะ่ะมีสวยๆอยู่นะแต่ว่าเมื่อวันก่อนเพื่อนๆดึงไปแล้วก็ต้องยอมให้ลูกค้าดึงลูกค้าขับมาไกลมากเพื่อจะมาเอารถสวยก็รถเพิ่งทำเสร็จเลยค่ะเพิ่งสปาเสร็จสวยๆเซีย่ยๆเลยสวย,ย,สวยจริงๆรุ่ใหญ่สวยมากดึงไปเลย ต้องให้เขาต้องให้เขายอมเ <c oughs> นเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายท่านขับรถมาไกลอยากได้รถสวยๆแหละเวลาเราทํำรถสปาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเตรียมจะถ่ายคลิปไม่ทันได้ถ่ายเพราะเราไม่ได้ขังรถเราจอดไว้ที่หน้าร้านนี่แหละเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าพี่มาไกลมากเลยน้องนอยขอสวยๆเลยนะอ้าวโอเคยอมดึงไปเลยค่ะพี่ให้อ้าวไปามาสีขาวสีขาว ลดเล็กสีขาวสภาพราลงมาราคาก็ลดหลั่นกันลงมานะคะเพื่นอนๆตัวนี้เป็นตัวดาฮอน Automatic ปีลึกแล้วดูจากอะนะตัวบานพับมีคลาสสิกแล้วตัวนี้นะคะคอเป็นชั้นเดียวชิ้นงานเดียวคอมพอมีอมีส่วนเคิร์ฟด้วย ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมแต่เป็นสามเหลี่ยมเบาๆเห็นไหมสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะสามเหลี่เล็กๆอ่าสำหรับท่านที่ชอบแบบคลาสสิกคันนี้ไปแต่งได้คันนี้แต่งได้คันนี้ราคาพออยู่แค่5,500บาทเท่านั้นเองค่ะเบาค่ะคันนี้เบาอลูมิเนียมและถัดมาในจะพาพปด้วยมาดูตัวดาฮอนไวเบดีเจ็ดเจสปีด จริงๆแล้วตัวนี้สำหรับรุ่นนี้ทำมาสำหรับเป็นกลุ่มซิตี้ไบค์ซิตี้ไบค์คือปั่นระยะใกล้ๆสังเกตรตรงนี้ค่ะจานหน้าจานหน้านี้จะเป็นตัวเฟืองจานเสียงดงังปั๊เนินเคาเนื่นเสียงหวอดังอ่ะตัวนี้จะเป็นเฟืองจานขนาดเล็กนะคะประมาณ47ปันประมาณนี้เล็ก พราะนั้นตัวนี้ปั่นแล้วจะเบาเท้าเป็นซิตี้บอ์ร้อยยนิ้วสำหรับรุ่นนี้นะคะตัวคอปรับระดับไม่ได้ปรับไม่ได้แต่ให้มาสูงแล้วสำหรับคนที่ต้องการแบบไม่ก้มมากๆอะไรเงี้ยนี้สูงเลยนะคะเฟร,รมอลูมิเนียมจุดขายของคันนี้ปั่นแล้วนุ่มนวลค่ะผู้ปกครองซื้อให้ลูกๆหลายท่านอยู่แล้วก็ ผู้สูงอายุที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะปั่นแบบอยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยออกกําลังกายยืดแข้งยืดขาอะไรประมาณนี้ค่ะมาดูตัวนี้ได้ตัวนี้ Y วเบดีเจน้องเลยเอามาทั้งหมดสคันนะคะสีบรอนเงินสองคันสีขาวแดงอีกสองคันมามาดูตัวนี้กันอันนี้สีบรอนเงิน อ่าสีประเงินนะแล้วมาดูสีขาวคาดแดงค่ะมีสองคานขาวมุกขาวมุกคือถ้าถ้า,ถ,าถ้าดูอลามันออกแดบดบมันจะเป็นเกล็ดเกล็ดไม่สีคริสเตอร์นะคะขาวมุกอีกคันหนึ่งค่ะเพื่อนๆอย่างเงี้ยน้องหน่อยก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ นี่น้องเนยเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่เซอร์วิสแล้วนะคันนี้เซอร์วิสแล้วเปลี่ยนโซ่ใหม่ดาฮอนไวเบดดเจดเนยจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง6,500บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเนยจะพาไเมื่อนไปดูเฟรมเหล็กค่ะดาฮอนมีเฟรมเหล็กไหมมีนะคะเฟรมเหล็กของดาฮอนเป็นเหล็กไฮเทนไซ e ที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องให้เฟรมมันหนามันจะได้ไม่มีน้ำหนักเยอะ น้ำหนักไม่เกิน15กิโลกร,รมัมสำหรับ SUV D6 รุ่นนี้นะคะเป็นเฟรมเหลกของดาฮอนเป็นเลขในการปั่นนุม่มนวลหนึบเกาะถนนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่เอานำไปปั่นแล้วแล้วก็โทรมาแจ้งให้ฟังเนยปั่นดีนะมันนุ่มนวลมันหน,นึบมันเกาะถนนพี่นี่เิ่งเลยโอ้พี่อเซ่งมากค่ะน้องนว่าเสียวแทนเซ่งมาก <laughs> จะเย็นๆปั่นออกกํลาลังกายก็พอแล้วไม่ต้องซิ่งมากนะคะอ่ะมาดูตัวนี้ค่ะมาเปิดตัวกันที่สีเขียวเขียวแบบเขียวทหารเลยสวยงามมากคันนี้โอ้คันนี้เฟรมเรียบร้อยมากๆเลยดาฮอน SUBD6 นี่ไงคะที่ต้องมาบอกเหล็กไฮเทนสไน์ size, ใช่ไหมมันจะเขียนว่า HT High Ten s t e e นี่สต e ลนะคะอ่า ตัวนี้นะคะร้อ406 20นิ้วชุดขับจะอยู่ที่6สเปดฟังก์ชันการใช้งานคอปรับระดับได้ตัวแฮนด์ไม่ได้สามารถปรับอุตสาเร็วได้แต่เราสามารถตั้งได้ด้วยประแจเห็นไหมคะช่างทำให้ได้ SUV d 6วันนี้น้องเนยว่าเอามา6คาน6คานมามาดูสีกันค่ะสีดำสีดำสีดำ มีสลิงใต้ท้องด้วยนะคะนี่สลิงใต้ท้องสลิงใต้ท้องนี่เป็นตัวกระจายแรงและรับน้ำหนักได้ดีถัดมาเป็นสีเขียวทหารอีกคันหนึ่งค่ะอ่าสีแดงค่ะเ,เพื่อนๆสีแดง SUV d ี6ในจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่5,500บาทและในบางคันที่สภาพลดหลั่นลงไปราคาก็ลดหลั่นลงไปเช่นกันสีบรอนเงินค่ะสีบรอนเงินโอ้สลิงใต้ท้องเยอะเลยนะสีดแดง อย่างคันนี้ราคาโปรเหลือเพียงแค่4,800บาทเท่านั้นค่ะนี่คันนี้มีร่องรอยการใช้งานเนี่ยเวลาขนส่งมาเนี่ยเราอันคอนโทรลเรารกำหนดอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้เราก็ปรับราคาลงมาเหลือแค่4,500บาทเท่านั้นนะคะอ่า <c oughs> มาเรามาดูเฟรมอลูมิเนียมอีกรุ่นหนึ่งของดาฮอนนั่นคือดาฮอนเมทรดาฮอนเมทรน้ำหนักเบานะคะเป็นเฟรมอลูมิเนียมที่เบาเบากว่ารุ่นอื่นเนื่องจากอะไรแทนแทนเนี่ยระยะที่ให้มาเนี่ยสั้นกว่ารุ่นอื่นนะคะน้ำหนักก็หายไปพอสมควรเลยแหละนะอ่ะ คันนี้อย่างคันนี้น้องนอยจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่4,000บาทเท่านั้นค่ะเขาเขียนไว้ก็เลยบอกราคาได้เขาแปะไว้ให้อยู่มาดูสีเขียวอ่อนคันนี้ชิปเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่จัดสายใหม่โปรโมชั่นเหลือเพียง4,200บาทค่ะดาฮอนแมโชชชุดขับอยู่ที่ กสปีดเฟรมอลูมิเนียมพอปรับระดับได้สีบอลทองคันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียง4,200บาทค่ะสีบอนเงินหรือสีอรุวันนี้จัดมาให้2คันคันนี้ให้บางโคนนะคะเดิมพลาสติกมาเลยของดาฮอนด้วยโปรโมชั่นคันนี้เหลือเพียง4,200บาทค่ะ